ผมมีคอนเทนต์ปีศาจสุดแสนจะบ้าคลั่งมานำเหนอเพื่อนๆครับ ทุกๆ1ไลค์ของคลิปวิดีโอนี้กายหงิดจะเติม1เพชรกระทืบไลค์กันได้เลยครับผมจัดให้กายหงิดหน่อย ตอนนี้ kingdom ของเรากำลังจะถูกบุกรุกโดยจอมมารที่แข็งแกร่งจอมมารจะอัญเชิญเหล่า monster แล้วก็มังกรทมิฬมาโจมตีอาณาจักรของเรา เราจะต้องปกป้องอาณาจักรของเราด้วยชีวิต และตอนนี้อาณาจักรของเรามีเด็กใหม่ถึง2คนเพิ่งรับเข้า kingdom แบบสดๆร้อนๆและนักรบแนวหน้าของเรากิดงายไปยืนกับเด็กใหม่เฉยสงสัยอยากเป็นเด็กใหม่โอเคเรามาให้เด็กใหม่ทั้ง3คนของเราแนะนำตัวหน่อยครับเริ่มจากคนแรก
สวัสดีครับผมเด็กน้อยใจเล้าอาชีพโลกครับผมฝากตัวด้วยครับ
โอเคครับผมคุณต่อเลย
สวัสดีครับผมกิตงายอาชีพวิทย์ครับ
โอเคแล้วคุณคนสุดท้ายครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อแป้งสามหัวเป็นแฟนกิจงายค่ะ
เอ้ยอันนี้ขอถามคุณเกียรติครับว่าจริงหรือหลอก
เฮ้ยเปิดแรงว่ะ
หลอกหลอกหลอก
โอ้ยตอบแทนด้วย
เป็นแฟนผู้หญิงเหมือนกันจะเป็นแฟนกันได้เหรอครับ
เอาเขาชอบผู้หญิงไง
ได้สิครับอ่า
อีกไม่กี่นาทีจอมมารจะมาบุกโจมตี kingdom ของเราเดี๋ยวขออนุญาตพาเด็กใหม่ทั้ง3คนที่เพิ่งเข้ามาแบบสดๆร้อนๆไปชมอาณาจักรกันหน่อยครับแล้วก็เตรียมตัวรับมือกับจอมมารที่จะมาโจมตีสิ่งแรกที่ต้องทำเลยนะคือเช็คชื่อ
เช็คแล้ว
ค่ะ
ต้องเช็คทุกคนจะได้รางวัลส่วนตัวแล้วก็ค่าประสบการณ์ของกิลด์
ได้เลยครับกัปตัน
kingdom เรานี่กระดานเช็คชื่อเช็คชื่อทุกคน
โอ้
โอเคเช็คชื่อค่ะมาค่ะ
เข้าอาณาจักรปุ๊บเช็คชื่อปั๊บ
เช็คแล้วครับ
ใจเล้ามาครับ
โอเคและอันนี้สำคัญมากบริจาค kingdom
บริจาคเหรอ
ใช่
ทำไมคิงดอมนี้มันจนมากเลยเหรอ
เออ
เฮ้ย
เอา
อ๋อ
ไป
จนถาม
ไม่หัวหน้าอาณาจักรคือบริจาคแบบจัดเต็มนะพวกเจ้าบริจาคแค่คนละรอบพอทำไมเราถึงต้องบริจาค
เท่านี้แหละ
kingdom รู้ไหมตามมาเน่ตามมาเน่คอยดูพลังให้ดีนะตรงกลางหน้าจอของตัวเองพลังจะขึ้นมาดูปั๊บ
เออ
เฮ้ย
ต้อง600แน่
600เลยเว้ย
ไม่คิดเท่าไหร่มองไม่ทัน
พลังนี้คือถาวรนะจะอยู่กับพวกนายไปจนตาย
เชีย
นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องบริจาค kingdom โอเคนะ
โอ
โอ้โหคิงดอมเทป307 สุดยอดไปเลยครับครับ
้ ปุยปุย
<laughs> เรากลับมาเข้าเรื่องเราต้องเตรียมตัวกับ monster ที่จะจู่โจมอาณาจักรเรารับ buff ครับ
มอนเตอร์ครับเจอแล้วครับนี่ครับผม
มีรับปั๊มด้วยเหรอ
นั่นไม่ใช่ครับผมนี่ฮะผู้จัดการโรงละครรับ buff เลย
อืม
buff จะอยู่ได้ชั่วคราว
รับเลยนะ
กัปตันครับ
ครับผม
ผมเพิ่งเข้าคิงดอมเมื่อวานครับผมยังทำ quest ไม่เสร็จครับ
เอา
<laughs> โอเคงั้นตามมานี่จุดสุดท้ายที่เราจะไปเตรียมตัวกันคืองานเลี้ยงครับผมผมจะทำอาหารให้พวกคุณกินเรียกผมว่าหลีเหมาซิงกุ๊กแดนมังกร
หมอกิวครับตัวนี้มันยิงเลเซอร์ได้ไหมครับ
หลีเหมาสิ
ตบดิ
อะไรนะครับคุณกิต
ตัวนี้มันยิงเลเซอร์ได้ไหมครับ
ตัวไหนครับ
เนี่ยครับ
ดีทุกคนเลย
อาจจะได้นะครับถ้าเกิดคุณไปทำให้มันโกรธมี2เมนูเลือกกันมาโหวตมาระหว่างปลาทอดซอสชาทากับเนื้อย่างเตาถ่านรสเลิศอยากกินอะไรบอกหลีเหมาซิงมา
อ๋อ ผมเอาซอสทาทาครับ
อันเนื้ อย่าง
อะไรก็ได้ครับ
เลย
ทำแล้วครับกุ๊กไก่หงิดยอดกุ๊กแดนมังกรหลินเหมาซิงนี่โอ้โหเนื้อย่างน่ากินมาก
เสร็จแล้วค่ะ
medium rare ด้วยครับใจร้าวกินได้ไหม medium rare
ซอยจุก็กินได้ครับ
เรียบร้อย มาแล้วพี่
เฮ้ยเอาว่าอาหาร
เออ
เนื้อย่างเตาถ่าน
ว่า
มาบุฟเฟ่ต์
รสเลิศ
อร่อยเฮ้ยเฮ้ยเพิ่มพลังโจมตีด้วยว่ะ
เพิ่ม stat แน่นๆคือเราต้องเตรียมตัวไง
ทำได้ถ้าเจ้าขยัน
โอ้เพิ่มตั้ง 3,000 เนี่ย
นักรบมันต้องเดินด้วยท้องเว้ยอีก1 นาที monster จะมาบุกแล้วรวมตัวด่วนรวมตัวด่วนอย่าง
แล้วไออาหารเมื่อกี้นี่
อยู่นี่อยู่นี่
สุดท้ายสำคัญมากๆเป็นสิ่งที่สืบทอดมาในอาณาจักรของเราเผ่าพันธุ์เราเราต้องบูมก่อนออกรบฟังตามผมผมจะพูดว่าอีบอมเบ้ทุกคนก็ฮู้ฮู้ฮู้โอเคนะ
โอเค พี่กิตครับเราเปลี่ยนเกมกันไหมครับ
นั่นน่ะสิครับเราออกไปก่อนนี้ได้ไหม
คุณหมิ่นอาณาจักรของผมเหรอ
อ๋อโทษ ครับ โทษครับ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 
เต็มเต็งบันไดเลยนะ
มายืนรวมตัวกันอีบอมเบ้ อีบอมเบ้
โอ้โห
monster จะบุกเข้ามาโจมตีอาณาจักรของเราเราต้องปกป้องคริสตัลอันนี้ไว้ด้วยชีวิตเคยดูผู้กล้าโล่ผงาดกันไหม
ชอบ cutscene ว่ะ ไปครับ
เป็นแบบนั้นเลย
แล้วเคยดู แล้วเคยดูผู้กล้าหิวไหมครับ
อุ้ยอันนั้นไม่พูดถึงละกัน
อันนั้นไม่น่าปลอดภัยนะ
สู้กับธานอสแล้วเหรอ
ปกป้องแล้วพวกเรา
อันนี้สู้กับภาษี
Let's go
ปกป้องคริสตัลของเราแผนหนึ่งแผนหนึ่งให้ใจร้าวไปเป็นคนแรกเป็นตัวเปิด
เออ
กายกูเวลน้อยสุดกายใจเย็น
อุ้ยเหลือล้านหนึ่ง
เข้ามาเลยครับทุกคนไหวชิวไม่ต้องกลัวตายกายหงิดแทงให้อยู่ครับมาเลยเหล่าทหารกล้าซัน
โอ้ โอ้โหลาม
เอาเลยไปเลย
มาปกป้องอาณาจักร kingdom ของเราใช้อาวุธธาตุไม้นะครับ
เออ แล้วมันสนุกตรง
monster เป็นธาตุน้ำทุกคนนี่เป็นไงล่ะ
โอ้ย easy
เราไปไหนกัน
สมาชิกกิลเราตึงๆทั้งนั้น คือ monster มันแข็งแกร่งนะเว้ยแต่เราแข็งแกร่งกว่ามันเลยไม่ได้เดินไปไหนเลยเนี่ย
เอาเด้อ
wave 3แล้ว wave 3แล้ว
อ๋อ
โอ้ย
เขาบอกเข้าใจความรู้สึกแล้ว
เดี๋ยวกาย พี่โดนทีเดียวครึ่งหลอด What the fuck
เอ้ยใจเราใจเราปกป้องฐานใหม่ที
กูจะแตกแล้วกูจะแตกแล้ว
อันนี้ทุกคนค่ะ
ใจเราหนีแล้วจุกจุก
ว้าว
ผมแทงให้อยู่พี่
โอ้
ช่วยด้วยช่วยด้วย
อ้าวกูตาย
ลบลบ
เอาไอ้ยังไง
ลบลบลบ
หัวหน้าคิงดอมตาย
หน่อย พลิ้วหน่อยพลิ้วหน่อย
ไอ้ยังกัปตันแตก
ผมเกิดบออยู่กำลังมาเกิดบออยู่
โอ้ ประชากรเหลือแค่นี้อะ
น่าตายกันหมดกำลังเดินมานะ
มอนเลือดตัวเป็นล้านเลยอะพี่
wave 6 แล้ว wave 6 แล้วยังไหวกันอยู่ไหม
ตกละ
ไหวไหวครับยังผมหนีได้อยู่ครับ
โอเคโอเคชื่นใจแต่ wave 10จะเป็นยังไงผมก็ไม่รู้นะนี่เป็น
นี่ยังไม่นัวเท่าร้อยชั้น
Kingdom Defense ครั้งแรกของเราเลย
อ๋อนี่คือครั้งแรกเลยใช่ปะ
แล้ว
ที่ร้อยชั้นอยู่คอร์ส
ใช่นี่คือครั้งแรกเลย wave 7แล้วผมคิดว่า wave 10น่าจะมีบอสโผล่มานะ
ไปขนาด
การโจมตีวงกว้างเว้
ชื่อราตรีนั่น
ย
เฮ้ยหลบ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 จุกหลบหลบมา
อยากเห็นเว็บไลฟ์เฟซ
อุ้ยเหี้ยตายโอ้โหตายจริงตายจริงโคตร
อะไร
เป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะหลับไปหนึ่ง
แรงเลยโคตรแรงเลย
เฮ้ย
แล้วกิตซ่าหลบหลบหลบวงแดงหลบวงแดงเราจะปล่อย
จะช้า
auto เดี๋ยวไม่ได้ต้องคอยบังคับด้วยหลบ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 มา
ลบใจร้ายยังไม่ตายนะครับ
โอเคใจร้าวพลังน้อยแต่100 เปอร์ว่ะ wave 8แล้ว wave 8
เว็บอุ้ยแปดแล้ว
เว็บแปดแล้ว
แล้ว
แปดแล้ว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 
แปดแล้ว
สวยสวยสวยพี่ไม้ยิงฟรีได้เลยครับผมยืนให้อยู่ยิงไปยาวๆครับพี่มาเลยเกิดมาก็ตายไอ้พวก
รอ
monster ที่คิดจะมารุกรานอาณาจักรของเราไปตามบอสของพวกเองมาไหวชิวครับผมนี่แหละพลังมิตรภาพของ Kingdom เทพซา07ก็มาเด้มาเว้ย
ก็ต้องกดให้ถูกจังหวะใช่ไหม ถ้ากดผิดที่ฮาเลยเสียฟรี
มันสนุกตรงวุ่นวายนี่แหละเจ้า
Kingdom ยังไม่วุ่นวายเท่าไหร่นะพี่แป้งต้องบอสแมป feel บอสครับ
เอ
ไอ้บอส
อ
กับบอสโลก
ยาวๆด้วยเลือด10 ล้าน
เออคนดูแบบดูวุ่นวายจังเลยมันมา
ใช่ใช่เดี๋ยวจะวุ่นวายกว่านี้อันนี้แค่เริ่มต้น
เฮ้ยโจมตีมาโจมตีมาโจมตีมาวิ่งเราวิ่งเรา
wave 10แล้ว wave 10 แล้วเตรียมตัวเหล่าทหารกล้าของพี่เฮ้ย
เฮ้ยแล้วสุดแล้ว
cutscene ว่ะ
เฮ้ย
แค่วอเดอร์มอร์
เปลี่ยนว่ะ
โห
เหมือนปอ
ธานอสนี่หว่านี่มันโลแกน
ก็หล่ออยู่นะ
เออเท่อยู่
เฮ้ยไอ้เชี่ยมังกร
หรอ
เฮ้ยมันเสกมังกร
แค่มันอัญเชิญมังกรอีกนิวมา
เอ้ย โอ้โห
ใครเป็น Dragon Slayer ไปจัดบัญชีดิพี่ไม้ผมว่าพี่น่าจะตายตรงศพนี่แหละ
โอ้ย เอ้
เสียงภาพก็สวย
ยพี่จะต้องรอดจนจบเกม
อ้าว
แบบอ้าว คือบอสมัน
อ้าว
จบแล้วเหรอ
อ้าวไหนบอสอ่ะ
อยู่ระหว่าง cutscene แล้วมันก็โดนตีตายใช่ไหม
อ้าว จบแล้วเหรอ
จบแล้วจบแล้ว
ไม่หรือว่าบอสมันกากอย่างนั้นเหรอไม่
มาแบบงง
น่าจะใช่นะ
บอสโผล่มาแล้วจบอะไร cutscene ยังไม่จบตายแล้ว
กระจกได้ยังไงลูกกระจกตีเราทีเดียวตายนะ
อ๋อคือบอสมันโผล่มาปุ๊บเราก็เชือดปั๊บเลยไม่ได้ทำ
ๆเจ็บ
ใช่ใช่ถ้ามันดอยไม่เข้า
อะไรไง
cutscene มันจะทำ damage ต่อไปเรื่อย
แล้วก็เป็นอีกครั้งที่อาณาจักรของเราปลอดภัยขอบคุณทหารกล้าทุกนายมากๆเข้าสู่ World Boss พร้อมแล้วนะอันตรายนะพี่ไม้
อะไรนี้
แค่เผลอนิดเดียวโดนบอสหายใจทีปิวเลยนะผมบอกเลย
โอ้ย กายพี่ไม่อยากโม้
เอาไม่ได้ขู่นะพี่พูดจริงนะ
พี่สู้กับคิงดอมเมื่อกี้พี่ยังไม่ตายสักรอบ
ๆเฮ้ยโคตรขิง
เข้า World Boss ดินแดนไฟลุกในอีก2วินาทีแป๊บเดียวตายครับเลือด38 ล้านอ่ะอวบเสาหลักวาลีแป๊บเดียวบอสตายบอสไฟอ่ะ
38 ล้าน
ตี10,000เดียวเองคิว
ชิวๆครับ
ไหนขอลองโดนหน่อยครับ
เฮ้ยใจร้าวใจร้าวจะตายแล้ว
เชี่ย 20,000ใครบอกหมื่นเดียววะ ไอ้เหี้ยกูโดน20,000
<laughs> ถ้าไม่หลบก็ตายอ่ะผมบอกเลย เดือดจัดครับทุกคนเดินทางสู่โลกแฟนตาซีใบใหม่ในรูปแบบเกมมือถือ RPG แฟนตาซีแต่ตอนนี้ผมเล่นใน PC ในคอมครับมาเด้บอลเหลือ7.8
เลทแล้ว
ล้านแล้วพี่ไม้ตายมั้งยัง
ไม่ตายไม่ตายพี่รอดอยู่
เอาว่ะทหารใหม่เราก็กล้าแก่งเหมือนกันนะครับเดี๋ยวพายบอส map จะตึงกว่านี้นะบอสโลกตอนนี้ไม่เท่าไหร่
สภา
โอ้ยมันยิงไปแล้ว
ใจร้าวเราใจร้าว โอ๊ยผิวอยู่นะใจร้าวผิวอยู่นะ ยิงฟรีด้วย
เอ้ยไม่ตายเว้ย
<laughs> เรียบร้อยบอสโลกเมื่ออยู่ต่อหน้าพวกเราก็คีบธาตุไฟ ไปลุย field บอส
ไป let's go
เริ่มจากบอสตัวที่2ก่อนเลยครับเราจะตีบอส map ทุกตัวบอส2บอส3บอส4บอส map นี้เป็นธาตุพืชนะเตรียมอาวุธธาตุไฟกันด้วยทหารทั้งหลาย
โอเคนะครับ
รถไฟครับ
วายไอ้เหี้ยโผ
มาแล้วซัดเลย
มาเลยครับ วายไอ้เหี้ยโผล่มาเร็วเกิน
ปราณตะวันกมลท่าที่12ฮิโนคามิคังุระระบำเพลิงกมลท่าที่ 3สุริยันสาแสงกมลท่าที่2ฮิโนคามิคังุระฝ่าไซตีครับก็มาดิครับผมพี่นะผู้ใช้ปราณตะวันตัวตึงก็
โดน
ใช่
มาเด้อ
ตัดพ้อไป
เรียบร้อยตายแล้วบอส map 2ก็เหมือนขนมกรุบนี่นะครับก็อย่างที่เราเห็นถ้าเกิดสมาชิกในตี้ได้ที่1ก็จะได้ของรางวัลยกตี้นะครับได้สร้อยกันหมด
เหี้ยคนแหลม
ได้
บอส map ตัวที่3วูแคนตัวนี้เริ่มโหดนะพี่ไม้เตรียมตัวนะครับวูแคนเป็นบอส map ที่เป็นธาตุไฟให้เราใช้อาวุธน้ำนะครับผมก็ใช้เซตปานวารีเหมือนเดิมกับบอสโลกโอ้โห
เฮ
ภาพสวยมากส้มแล้วนะครับที่เป็นผลงานต้นฉบับ
ย
Ni no Kuni จากการร่วมมือของ Level 5 Studio Ghibli พี่ไม้ลองแกล้งๆมาโดนตีสักดอกเนี่ยอยากรู้ว่าพี่ทนได้ไหมโอ้ม
มาแล้วมาแล้วครับ
อุ้ยไอ้เหี้ยตายเลยไอ้เหี้ย 70,000ธรรมดาไหนดูดิ
ว้าว ใจร้าวหายไปแล้ว
อุ้ยไอ้เหี้ยตายเลยไอ้เหี้ย70,000
ใจร้าวกลายเป็นทุลี
ไอ้เหี้ยแรงเกิน
กันเบอร์
มันจัดครับช่วยกันปกป้อง Kingdom กับเพื่อนๆช่วยกันตีบอลโลกบอส
13,000แม่งโดน 70,000
map Ni no Kuni Cross Worlds แฟนเกมและแฟนอนิเมะห้ามพลาดเลยครับผม
นี่โนคนนี้ครับที่ปักหมุดในนั่น
Ni no Kuni Cross Worlds ครับมาดาวน์โหลดกันได้ครับผม
ไปครับเล่นทั้งบนคอมและในมือถือเลยนะ
ใช่ครับ
เกมดี very good
ครับ
อื
นะบูแคนข้างแล้วมันจะแก่งยิ่งขึ้นระวังให้ดีนะอุ้ย
ม แบบ เกมแบบอบเตียงซุมให้
มาแล้ว
หลบ
หมดเลย
ครับ
อันนี้แรงมากคนไฟ
อะอะไรนะ
นี่ศพเต็มเลยศพเกลื่อนเลยพ่นไฟเมื่อกี้ถ้าไม่หลบก็จะกลายเป็นศพแบบเมื่อกี้นะครับ
ตายแล้วตายแล้วเหลือล้านเดียวล้านเดียวล้านเดียว
บอสจะตายเหรอ
ว้าวอันดับสองครับผม
โอเคสวยอุ้ย
เฮ้ยแป้งเม็ดเยอะอยู่เนี่ย
แป้งสามหาว damage ที่ 3เลยสามหาว
เฮ้ยพี่แป้งไอ้แป้ง damage สามว่ะ
สามหัวสามหัว
59 เลยนะ
สามหาวมาจบ
เอาคนละคนดีกว่าเฮ้ยกายพี่
จำหา
damage พี่6ว่ะ
เฮ้ยเอาเรื่องนะใจละเอาเรื่องนะธนูยิงฟรีครับผมขนาดมาเล่นทีหลังเพื่อนนะครับ
เออ
64นะ
อ๋อ ตัวที่ 4จะโหดมากๆนะเวล 78ไกแอนติเป็นบอสน้ำให้ใช้ธาตุพืชตีเห็นไหมตัวที่อยู่ข้างหน้าโหดมากตัวนี้ใช้เซตฮาราชิมะของผมนะครับเซตพืชคาถาไม้เซนโปชินซูเซนจูก็มาดิครับพี่นาเลตของโฮคาเงรุ่น
เป็นในคอม อืม นี่ตัวนี้ มาม เปิดเปิด
ไม่ได้เซ็ตพืชไปไง
หนึ่งฮาราชิมะหงิด
เฮ้ยลบลบ
อันนี้ต้องหลบอันนี้ต้องหลบอันนี้แรงมากโอ้โหดูครับศพเกลื่อนครับผมศพเกลื่อนโอ้โหคนเยอะมากทุกคนดูโอ้โหคนเยอะจัดคนเยอะมาก
ตายกันเป็นร้อย แต่ถ้าพุ่งได้ทีเดียว ใช่ พุ่งแรงมาก
อ่ะ ไอ้เหี้ยโดนขอบ
โดนขอบตายพี่ไม้เกิดมากี่รอบแล้วรอบอันนี้มันวิ่ง
มีความคมเหรอ
สองรอบสองรอบสอง
สองรอบสองโอ้ยยังได้อยู่นะ
เฮ้ยเฮ้ยกายเลือดครึ่งหลอดเฮ้ยเฮ้ยลบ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 ไอ้เชี่ย
พี่ไม้ผิวอยู่นะ
ผิวอะไรกูลงไปนอนแล้วเนี่ย เฮ้ยชิบหาย อ้า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออ กูเพิ่งมาเอง
เอามาตีด้านข้างได้อุ้ยอาบูเกน
เออ
โดนนี่ติดเคิร์ดด้วยนะ
หลังมันปล่อยอาบูเกนพื้นจะเป็นน้ำแข็งนะถ้าเราไปเหยียบเราจะติดสถานะแข็งเจ็บ
จะโดนน้ำแข็งใสลื่นตายได้นะ
โอ้ย150,000 การหยิบยังเกือบยืนไม่ไหว
เจะพุ่งอยู่ที่เดิม
พยายาม
เราแล้วท่านี่แรงโอ้โห
อุ้ยเหี้ยตายโอ้โหตายเยอะสัตว์
130,000 เกือบตาย คนตายเต็มเลย
เป็นซีด ตายก็เป็นซีด
ตลก
ตอนนี้ผมได้ ultimate skill แล้วนะครับ Excalibur เดี๋ยวรอใช้ last shot เผื่อลัดได้ขออนุญาต Excalibur last shot Excalibur ไอ้
โอ้
บอลมันหลบกู
ไม่ตายก่อนด้วย
อด Excalibur last shot งั้นลำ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 
โอ้
ตาย 200,000 แสนเดียว
โหไหลวะ โอ้โหแล้ว
เฮ้ยกายหนึ่งว่ะหนึ่งว่ะ
เออ
หนึ่งดีครับเอาแหวนไปลุ้นกันทั้งตี
เออ
โอเค
9 เปอร์เลยเหรอ
ได้ที่หกไง
เฮ้ยเชียกายรอบนี้พี่เก้าว่ะตอนนี้รถ
โอ้ 19เลยเหรอสุดจัดหนึ่งเสมอ
เรียบร้อยแล้วครับภารกิจของเราในวันนี้เหล่าทหารกล้าทั้งหลายจริงๆเราสามารถตกแต่ง kingdom ได้ด้วยนะพี่เดี๋ยวขออนุญาตปลูกต้นไม้แล้วกันนะแล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปตรงต้นไม้อาณาจักรเกมนี้สามารถตกแต่ง kingdom ได้เอาต้นอะไรครับให้พวกคุณเลือกเลยระหว่างต้นเมเปิลกับต้นซากุระ
เอาซากุระครับ
เอาเมเปิลครับ
งั้นพี่แป้งเลือกครับเพราะว่าตอนนี้อย่างละหนึ่งเสียงแล้วเอาเมเปิลหรือซากุระ
เปิ้ล
โอเค ซากุระมันดีครับน้อง
น่ะ
ถามทำไมถามทำไมนี่ไม่จำเป็นต้องถามก็ได้นะกายไม่ต้องถามก็ถามนะ
ต้นเมเปิลสร้างเสร็จแล้วมาดูเร็วพวกเรามาถ่ายรูปกันถ่ายรูปไว้เป็นความทรงจำกับผองเพื่อนยิ้มหน่อยชีสแชร์ดาวน์โหลดเกมเลยครับแล้วมาเป็นเพื่อนกับพวกเราใน Ni no Kuni Cross Worlds กัน มาเข้าร่วม Kingdom หรือว่าสร้างอาณาจักรของตัวเองตามที่ตัวเองต้องการได้เลยครับ ของแจกเพียบเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพจ Ni no Kuni Cross Worlds เห็นเขาว่าจะมีแจกโค้ดคูปองเรื่อยๆ ถ้าไม่อยากพลาดของแจกต้องติดตามนะครับ แต่ละโค้ดเขามีวันหมดอายุด้วยนะช้าอดหมดนะครับ ขอบคุณทหารกล้าทุกคนมากนะครับที่มาช่วยกันปกป้องอาณาจักรในวัน
กด skill ลงพื้นได้ด้วยวะ
ขึ้นมา
นี้แล้วเจอกันทุกคน
ได้ขอบคุณกัปตันเช่นกันครับเราเจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการครับ
ครับผม
ขอบคุณครับเจอกันเด้อสุเจ้า ไปเล่นกัน แม่บุย
บ๊ายบาย